สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะครับ จะเป็นลัคนาจะเป็นราศีถ้าเป็นธนูคลิปนี้ดูได้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมนะฮะปีใหม่เนี้ยครับนะครับ ดาวที่สัมผุดในกระดานเนี้ยสัมผุดในวันที่1มกราคมนะฮะ ลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสบดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพที่5ราศีเมษเป็นราชาโชคนะครับ ตัวคุณเองพฤหัสเนี่ยเป็นตัวคุณเองตัวคุณเองไปอยู่ในภพที่5ภพที่5คือภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร นะครับบุตรก็ลูกบริวารก็คนที่คุณเลี้ยงดูคนที่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยบริวารอะ หรือเป็นสัตว์เลี้ยง ก็ได้นะฮะบริวาร ความรัก ก็ คือปุตตะเหมือนกันนะครับ การลงทุนอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆที่เข้ามาอันนี้ก็ปุตตะเหมือนกันนะฮะคุณมาอยู่อย่างเงี้ยอยู่ร่วมพระเกศนะครับ มีเหตุวุ่นวุ่นสักหน่อยหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ทายร้ายนะฮะวุ่นวุ่นวุ่นแบบว่าเหมือนกับแบบยุ่งยุ่งอ่ะ นะครับ บุตรบริวารคุณเนี่ยไปสัมพันธ์กับบุตรบริวารเพราะว่ามีเหตุวุ่นวายอะไรบางอย่าง คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไข นะครับความรักในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นสักนิดนึง ได้หรือ การลงทุนอะไรใหม่ๆ เกิดความวุ่นวายอะไรบางอย่างหรืองานใหม่ๆที่เข้ามาเกิดความวุ่นวายอะไรบางอย่าง นะครับนี่คือ พระรหัสนะตัวคุณเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เกิดเหตุอย่างเงี้ย และพระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเขายังมาจากราศีมีนภพ พันธุนะครับพันธุแปลว่าอะไรพันธุนี่ถ้าเป็นบุคคลก็ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่คนในครอบครัวพี่น้อง นะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินแล้วก็เขาจะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์นะครับ ตรงนี้ทายร่วมว่า ครอบครัว ญาติผู้ใหญ่ มีอะไรวุ่นๆให้กระทำ นะฮะหรือจะบอกว่า เรื่องทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ มีเรื่องยุ่งๆอะไรเข้ามาให้ฉันต้องไปกระทำ นะฮะตรงนี้ วุ่นวุ่นวุ่นวายสักนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าเสียหายนะฮะ วุ่นวายสักนิดหนึ่งยุ่งยุ่งไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะ ฮะมีเหตุให้กระทำมีเรื่องให้ฉันทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับที่บอกมานี่แหละ นะครับนี่คือพระรหัสครับนะฮะในส่วนตรงนี้ ตัวคุณเป็นราชาโชคอยู่อย่างเงี้ย ถือว่าดีนะ นะครับถือว่าดีดียังไงราชาโชคคือ ราชาให้มาได้มาโดยง่าย นะได้มาโดยง่ายนะครับ มีความยินดีอะไรบางอย่างอาจจะยินดีเกี่ยวกับ บ้านที่ดินยานยนต์แต่มีเรื่องวุ่นๆให้กระทำสักหน่อยนึงแล้วก็ได้มา อยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูการเงินคุณนิดหนึ่งการเงินของลัคนาราศีธนูก็คือ เสาพระเสาร์นี่นะฮะมาจากเจ้าเรือนมังกรมังกรคือเจ้าเรือนของการเงินเงินเงินทองทองฉันเป็นยังไงล่ะช่วงนี้เงินทองคุณไปอยู่ใน สหัชชะนะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อประสานงานเอ๊ะในช่วงเดือนนี้มีการติดต่อประสานงานทางการเงินอะไรไหม นะครับ สหัชชะยังแปลว่าเพื่อนหรือว่าญาตินะฮะ มีการติดต่อกับญาติหรือว่าเพื่อน เกี่ยวกับเงินเงินทองทองไหมหรือจะบอกว่า ญาติหรือเพื่อนมาติดต่อทางการเงินคุณหรือคุณไปติดต่อกับญาติหรือเพื่อนเรื่องการเงินนี่แหละ คุณติดต่อเขาหรือเขาติดต่อคุณก็ได้ นะฮะแต่ คงเป็นเรื่องเงินนี่แหละคงเป็นเรื่องเงินเลยแหละหรือ คุณไปติดต่อประสานงานทางการเงินอะไรอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะ หรือจะบอกว่าในช่วงนี้ คู่ครองเป็นยังไงล่ะคู่ครองของลัคนาราศีธนู มาจากมิถุนครับดาวพุธนะครับดาวพุธที่มิถุนเนี่ยคือภพคู่ครอง คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเป็นอย่างไรในช่วงนี้เขาอยู่ไหนล่ะ เขามาอยู่ใน ราศีพิจิกภพวินาศนะครับ นะฮะหรือจะบอกว่า ช่วงนี้ที่บอกว่าตัวเองถ้าตรงนี้พระรหัสเนี้ย ไปอยู่ในปุตตะถ้าหมายถึงเรื่องความรักล่ะ นะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะปุตตะแปลว่าความรักด้วยความรักก็ต้องดูคู่ครองคู่ครองฉันอยู่วินาศนะ วินาศนะแปลว่าอะไรก่อนวินาศนะแปลว่าเสียหายก็ได้ครับ แต่วินาศนะมันแปลว่าทางไกลก็ได้นะ เบื้องหลังก็ได้ เบื้องหลังก็ได้นะฮะคู่ครองมาอยู่อย่างเงี้ย คุณไป คือปุตตะเนี่ยมันเป็นความรักครั้งใหม่ด้วยอะนะฮะถ้าบอกว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้เป็นอย่างไรนะฮะ คู่ครองคุณมาอยู่ใน วินาศนะเนี่ย ยังเปิดเผยไม่ได้นะ ความรักครั้งใหม่ที่มีครั้งนี้ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะยังซ่อนเร้นอยู่วินาศนะมันซ่อนเร้นด้วยนี่ หรือเกิดความเสียหายบางคน เรื่องรักครั้งใหม่ครั้งนี้หรือความรักครั้งนี้ มันเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างอยู่ นะหรือจะบอกว่าบางคนไม่เสียหายบางคนบอกว่า เมื่อฉันมีรักครั้งใหม่ครั้งนี้แต่ฉันยังบอกใครไม่ได้นะอย่างนี้ก็ได้ครับซ่อนเร้นอะ ยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนความฉันเพิ่งไปเจอเขามาฉันยังไม่ได้ ฉันจะเปิดตัวไม่ได้อะฉันยังเปิดตัวไม่ได้ขอศึกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยขอศึกษาก่อนได้ไหม ขอศึกษาก่อนได้ไหม ถ้าดีฉันก็เปิดตัวถ้าไม่ดีวินาศนะคือเสียหายเสียหายก็ไปเลยจบกัน อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะ ในส่วนของสมมุติว่าถ้าไม่ใช่รักครั้งใหม่เป็นเรื่องของสามีล่ะ นะฮะ สามีมาอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยนะฮะ ในส่วนดีนะครับเหมือนกับ มีสามีอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลืออันนี้ก็ได้นะครับสามีคอยทำอะไรอยู่เบื้องหลังเพื่ออะไรฮะเพื่อช่วยเหลือฉันอันนี้ก็ได้นะครับดาวพุธนอกจากเป็นดาวคู่ครองคุณแล้วเนี่ย นะฮะเขายังมาจากราศีกันด้วยนะครับราศีกันนี่คืออะไรราศีกันคือภพการงานครับ นะฮะเท่ากับว่าพุธเนี่ยเป็นทั้งคู่ครองคู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะถ้าไม่ใช่เรื่องของคู่ครองเป็นเรื่องของคู่สัญญา มีคู่สัญญาเข้ามา อยู่เบื้องหลังเหมือนกับเข้ามารออยู่เบื้องหลังอ่ะ คู่สัญญาเนี้ย ยังไม่เปิดเผยคืออาจจะเรียกว่า มีคู่สัญญาเข้ามาแต่ฉันยังไม่ตกลงอ่ะอยู่เบื้องหลังไง ยังไม่ตกลงดูอะไรบางอย่างกับเขาก่อนขอดูบางอย่างก่อนและพุธยังมาจากราศีกันภพกรรมะกรรมะคือการงานก็ได้ครับการกระทำก็ได้ครับนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องงานล่ะ งานครั้งนี้จะมีคู่สัญญา เข้ามาแต่คู่สัญญาที่เขาคู่สัญญาเรื่องงานที่เข้ามาฉันขอศึกษาก่อน ก่อนที่จะตกลงเนี่ยขอดูรายละเอียดอะไรก่อน ถ้าไม่ดี ก็ผ่านไปก็คือวินาศนะก็คือเสียไปแต่ถ้าดี เหมือนกับถ้าทายดีนะคู่สัญญาจะมาอุดหนุนอยู่ข้างหลังคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังมีคู่สัญญามาช่วยเหลืออะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องของงานไอ้คำว่าคู่สัญญาเนี่ยบางคนบอกฉันทำงานไม่มีคู่สัญญาหรอก อย่างนั้นก็แสดงว่า ไอ้คู่สัญญาเนี่ย จะเป็น ผู้ร่วมงานก็ได้นะครับปัตตานีเนี่ยผู้ร่วมงานก็ได้ เหมือนคุณทำงานอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้ทำคนเดียว ติดต่อ เหมือนกับมีหน่วยงานนั้นมาช่วยหน่วยงานนี้มาช่วยหรือว่า คนใน องค์กรคุณน่ะช่วยเหลือนั่นก็เป็นคู่สัญญาชนิดหนึ่งหรือเพื่อนร่วมงานที่ร่วม กันทำงานชิ้นนี้ คอยช่วยเหลืออยู่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ นะครับนะฮะทีนี้ดาวพุธก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเขาอยู่กับดาวศุกร์นะครับเขาอยู่กับดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นใครล่ะนะฮะดาวศุกร์มาจากตุลครับอันดับแรก ใกล้ๆกันเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยตุลแปลว่าอะไรตุลแปลว่าลาภผลถ้าเอาลาภผลมาอยู่ร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอย่างที่บอก คู่ครอง อาจจะมีลาภผลอะไรให้แต่เป็นเรียกว่า ให้อย่างฉาบฉวยนะ ให้อย่างขอไปที นะครับถ้าเป็นคู่หุ้นส่วนนะ คู่หุ้นส่วนมีลาภผลมาให้ อย่างว่าให้เหมือนกับ ไม่ได้ให้ถาวรอ่ะ เอาไปก่อนอะไรเงี้ย เอาไปก่อน นะฮะหรือเอาไปเท่านี้ก่อน ช่วยแบบขอไปทีอ่ะ เหมือนกับช่วยไม่เต็มแรงอ่ะ เอาไปก่อนนะเอาไปเท่านี้ก่อนอะไรอย่างนี้ หรือ เมื่อสักครู่บอกว่าทำงานอยู่มีเพื่อนร่วมงานคนในองค์กรมาช่วยงานอยู่เบื้องหลัง ช่วยแบบว่าช่วยเฉพาะเรื่องนี้นะคือไม่ได้ช่วยทั้งงานอ่ะ ช่วยแค่ตรงนี้นะช่วยแค่จุดจุดนี้นะ ช่วยแบบขอไปทีอ่ะ ช่วยในเรื่องนี้ ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะช่วยในแค่เรื่องนี้ อารมณ์แถวๆนั้นแหละ นะครับนะฮะทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยนอกจากมาจากลาภผลแล้วนะฮะลาภผลแล้วเขายังมาจากอะไรอีกเขายังมาจากพฤษภครับ พฤษภคืออริครับอริแปลว่าอะไรอริคือปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน นะฮะถ้าตีดาวศุกร์มาจากพฤษภเนี่ยก็ต้องบอกว่า คู่ครองของคุณ อาจนำปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลาภผลมาให้คุณแก้ก็ได้อย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับ นะศุกร์เนี่ย จะดูต้องดูว่าศุกร์ของคุณเนี่ย จะตีความว่ามาจากตุลหรือมาพฤษภล่ะบางคนก็มาจากตุลนำลาภผลมาให้บางคนมาจากพฤษภ เอาปัญหามาให้จะให้ธนู ลัคนาธนูราศีธนู เหมือนกันทุกคนมันไม่ได้หรอกแต่ละคนเนี่ย มันจะมีรายละเอียดใช้คำว่ารายละเอียดนะภพเรือนมันเหมือนกันแหละฮะมันดาวจรเหมือนกัน รายละเอียดไม่เหมือนกันครับ บางคน คู่ครองนำปัญหามา อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินก็ได้หรือปัญหาด้านความเจ็บป่วยก็ได้นะ ฮะแต่เป็นปัญหาที่เรียกว่า ปัญหาครั้งเดียวอะแก้ทีนี้แล้วก็ผ่านไป ไม่ได้ยืดเยื้อยาวนานอะ ผ่านไป ปัญหาครั้งนี้ครั้งเดียวนะช่วยหน่อยนะอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะหรือคู่ คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา นะครับ มีปัญหา นำปัญหานั้น มาให้แล้วคุณก็แก้ไขไปแต่เป็นการแก้ไขอย่างที่บอกฮะปัญหาก็เป็นปัญหาแบบว่า เฉพาะทางเฉพาะด้านหรือว่าขอไปทีก็ได้ปัญหาเนี้ยแก้ให้หน่อยนะแค่นี้เองช่วยหน่อยครั้งเดียวอะไรอยู่อย่างนี้ไม่ยืดเยื้อยาวนานหรอกครับประมาณนี้นะ หรือจะบอกว่าเพื่อนร่วมงานที่มาช่วยงานฉันเนี่ย <laughs> องค์กรรอบข้างที่มาช่วยงานฉันเนี่ยนะ มาช่วยแหละแต่เธอก็เอาปัญหามาให้ฉันด้วยเหมือนกันคือมาช่วยฉันนะมาช่วยแหละ แต่ก็มีปัญหาร่วม เข้ามาปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาเหมือนกันแต่เป็นปัญหาที่ว่าคือเขามาช่วยเฉพาะ จุดน่ะ และเขาก็เอาปัญหาเฉพาะจุดมาให้คุณแก้ร่วมด้วยเหมือนกัน คือตรงเนี้ย มาทั้งเรียกว่ามาทั้งให้แล้วมาทั้งเอาอ่ะ ทั้งรับทั้งจ่ายเลยแหละอ่ะทั้งรับทั้งจ่ายอ่ะเหมือนกับ ให้แล้ว มีเงื่อนไขมีปัญหาอะไรบางอย่าง เอาเหมือนกับเอาของมาให้สิ่งหนึ่งอ่ะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นำสิ่งดีๆมาให้อ่ะแต่ก่อนจะให้อ่ะเหมือนกับจะให้อะไรบางอย่างแต่เธอลองไปแก้ไขตรงนี้นิดนึงแล้วเธอค่อยเอาไปนะ อย่างนี้มากกว่าครับ อย่างนี้มากกว่าครับนะฮะและทีนี้ เอ๊ะ ที่บ้านใครมาอยู่ <laughs> ลืมดูเลยที่บ้านใครมาอยู่ที่ราศี ธนู มีอาทิตย์และอังคารร่วมอาทิตย์อังคารก็ร่วม อาทิตย์ก่อน อาทิตย์เป็นใครอาทิตย์มาจากสิงห์ครับ นะฮะสิงห์เป็นใครสิงห์เป็นสุภาครับ สุภาตีความได้เยอะหนึ่งในนั้นความสำเร็จก็สุภานะครับ นะจะบอกว่าช่วงนี้ฉันมีความสำเร็จไม่ผิดอะไรนะ ทำอะไรอะไรช่วงนี้ในเดือนมกราคมฉันก็มีความสำเร็จอะไรบางอย่างอยู่ทายได้อย่างนั้นครับ นะฮะหรือสุภาเนี่ยมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะครับในช่วงนี้ไปสัมพันธ์อะไรกับต่างถิ่นแดนไกลไหมล่ะนะฮะอย่างเช่นตัวเองอยู่กรุงเทพ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยภาคใต้ มีอะไรมาสัมพันธ์คุณไหมหรือต่างประเทศก็ได้ ทางไกลนี่ต่างประเทศก็ได้ มีของพวกเนี้ยมาสัมพันธ์ในเดือนมกราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวของพวกเนี้ย นะครับ อันนี้ถือว่าดีไหมมันถือว่าเกิดความสำเร็จแต่ก่อนเกิดความสำเร็จ ก่อนสำเร็จแน่ๆแต่ก่อนจะเกิดความสำเร็จนะฮะ อาทิตย์อยู่แบบนี้พูดได้เลยอาทิตย์อยู่แบบนี้นะครับ ความสำเร็จเนี้ยต้องแก้ไขปัญหาก่อนนะ บอกก่อนเลย ยังไงยังไงเสียมีปัญหามีอริมาอยู่เบื้องหลังเนี่ยก่อนจะได้อะไรต้องแก้ไขก่อน ในเดือนมกราเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มา น่าจะต้องแก้ไขก่อน แล้วค่อยหยิบไป นะฮะแก้ไขก่อนแล้วค่อยหยิบไปนะฮะทีนี้เขาอยู่กับอังคารอังคารเป็นใครอังคารมาจากพิจิกน่านเขาให้นะฮะ อริเนี่ย ปัญหาอุปสรรค มาอยู่เบื้องหลังนะฮะ พอมาอยู่เบื้องหลัง ไอ้เบื้องหลังเนี่ย ก็มาทับลักอยู่ มาทับลักอยู่นะฮะแสดงว่าเขามาอยู่ข้างหลังเหมือนกับคันหลังไม่เกาไม่ได้อะ คันหลัง ก็ต้องหันไปเกาละหรือเอามือล้วงไปเกาละนะฮะงานเนี้ย ความเสียหายที่เข้ามาครั้งเนี้ย หรือปัญหาที่เข้ามาครั้งเนี้ยมันถึงเนื้อถึงตัวคุณไงเนี่ยอังคารอยู่เนี้ยมันถึงเนื้อถึงตัวคุณ นะคุณอย่างที่บอกอะ จะได้อะไรในเดือนมกรา อะไรก็ช่างเหอะจะได้อะไรในเดือนมกรามีเหตุให้แก้ไขก่อนถึงสามารถหยิบได้นี่มาจากอังคารตรงนี้ ทีนี้อังคารเนี่ยยังมาจากที่ราศีเมษด้วย อย่างที่บอกครับ ปุตตะเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นแล้วบุตรบริวารเกิดเรื่องยุ่งๆขึ้นและคุณก็ไปอยู่ที่นั่น อยู่ที่ปุตตะคุณต้องไปแก้ไขเพราะอะไรฮะเพราะปุตตะนำปัญหานี้มาสู่คุณ บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงตัวไอ้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ได้สัตว์เลี้ยงที่คุณมีอยู่อ่ะ ลูกสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ หรือลูกน้องบริวาร อันเนี้ยเขามีเรื่องวุ่นๆมาให้คุณช่วยแก้ก็ได้ครับ นะครับมีเรื่องวุ่นๆมาให้คุณช่วยแก้ก็ได้ครับนะ หรือจะบอกว่า มีเหตุตัวเองไปอยู่ปุตตะเรื่องความรักอ่ะถ้าเรื่องความรักความรักครั้งเนี้ย มันมาถึงเนื้อถึงตัวแล้วนะ ความรักครั้งเนี้ยมันมาถึงเนื้อถึงตัวแล้วนะแต่ความรักครั้งนี้ยังบอกใครไม่ได้ ยังต้องปิดบังอยู่เหมือนกับไปได้คู่สมมุติว่าไปเจอคู่อ่ะ คู่คนที่เจออ่ะ <coughs> ยังเป่าประกาศไม่ได้นะว่าไอ้ตาคนเนี้ยเธอคนเนี้ย เป็นแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ย ยังบอกใครไม่ได้เงียบเงียบไว้ก่อนปิดบังไว้ก่อนด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่บางอย่างมีหลายสาเหตุเยอะแยะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงจะสาเหตุอะไรก็ช่างฉันยังบอกใครไม่ได้นะไอ้ที่เจออะ ต้องเก็บไว้ก่อน นะครับหรือจะบอกว่าการลงทุนที่คิดเอาไว้เนี่ย ฉันมีจ็อบอยู่ในใจ ว่าจะลงทุนอะไรสิ่งเนี้ย แต่ขอไต่ตรองก่อนได้ไหม ก่อนที่จะกระทำอ่ะขอไต่ตรองก่อนขอคิดก่อนอ่ะ แล้วถึงจะกระทำ น่าอยู่แถวนี้ทีนี้มันเหลืออีกองค์หนึ่งคือราหูในมาดูราหูสิราหูเป็นใครนะครับ ลัคนาราศีธนูนะครับราหูคุณคือสหัชชะนะฮะสหัชชะไปพันธุเนี่ยอย่างที่บอกดาวเสาร์คือการเงินคุณเนี่ยเขาไปอยู่บ้านราหูราหูมาอยู่พฤหัสพฤหัสมาอยู่เมษนะถ้าไล่สามดวงนี้ที่เขาเรียงกันสวยๆเนี่ย นะครับ มีการติดต่อประสานงานทางการเงินนะฮะโดยอะไรฮะโดยเกี่ยวกับพันธุ นะครับในส่วนนี้นะฮะราหูในราศีมีนตรงเนี้ย และตัวเองก็ไปอยู่ตรงเนี้ยนะฮะผมขอทายว่า เรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องยานยนต์ มีเหตุเดือดร้อนถึงดวงชะตาละ บางคนก็ซ่อมบ้าน บางคนก็ซ่อมรถ บางคนก็จัด เรื่องเกี่ยวกับที่ดินน่ะนะจัดภูมิทัศน์หรือว่า ทำอะไรอะไรเกี่ยวกับที่ดินนะฮะเอ๊ะแต่พันธุฉันไปมีความยินดี ตรงนี้นะครับเหมือนกับ ถ้าได้บ้านได้ที่ได้ยานยนต์ หากสมมุติว่าคุณไปติดต่อทางการเงินจนคุณได้ที่ ได้บ้านได้ที่ดินได้ยานยนต์นะ มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่เดือดร้อนถึงตนเช่น ได้รถมาใหม่มีเหตุให้ซ่อมได้บ้านมาใหม่มีเหตุให้ซ่อมได้ที่มาใหม่อาจจะต้องไปปรับภูมิทัศน์หรือไปกั้นรั้วมีเหตุให้คือจะทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้แล้วฉันมีเหตุต้องกั้นรั้วหรือบางคนก็ไปถมได้ที่มาใหม่ว่าต้องถมก็เลยไปถมอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะฮะมีเหตุว่า มีความเสียหายจากพันธุถึงดวงชะตาอยู่ตอนนี้ นะครับ พ่อแม่ มีเหตุอะไรให้คุณช่วยไหมญาติผู้ใหญ่ที่บ้านมีเหตุให้คุณช่วยไหมญาติพี่น้องมีเหตุให้คุณช่วยไหม นะครับ หรือจะบอกว่าคนในครอบครัว หนึ่งในนั้นมีเหตุอะไรให้คุณช่วยไหม นะฮะ ช่วยเรื่องอะไรล่ะ คงไม่ใช่ช่วยเรื่องคือคงจะไม่ช่วยเรื่องของการกระทำหรอก คงจะเป็นการขอความช่วยเหลือทางการเงินซะมากกว่าเหมือนกับที่มาขอให้ช่วยอ่ะ คงเป็นเรื่องเงินล่ะครับ คงเป็นเรื่องเงินล่ะครับ นะฮะคงเป็นเรื่องเงินนะก็คือได้รถมาใหม่ได้บ้านมาใหม่ได้ที่มาใหม่มีเหตุต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา คิดว่าอย่างนี้นะครับในเดือนมกราคมสำหรับลัคนาราศีธนูนะฮะอยู่ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ